ท่านนายกครับ รับไว้เถอะครับ ผมมอบให้ท่านด้วยความรัก เราต่างพึ่งพาอาศัยกันครับ ยิ่งถ้าผมได้รับเลือกให้จำหน่ายอุปกรณ์การศึกษาแก่ศูนย์เด็กเล็กในอบตของท่านเนี่ย ผมสัญญาว่าผมจะดูแลท่านเป็นอย่างดีไม่ให้เสียหายเลยครับท่าน
มันจะดีเลยครับท่านผู้จัดการ มันจะไม่ผิดกับอุดมการณ์ที่ผมตั้งไว้แต่แรกเลยครับ
เอาเถอะน่าผมเข้าใจ ใครเขาก็เป็นกัน ถือว่าผมให้เป็นของขวัญที่ท่านนายกมารับตำแหน่งที่นี่แล้วกัน อย่าให้ผมเสียน้ำใจเลยนะเอาเป็นว่าผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ ผมขอตัวก่อนครับ
พ่อ สวัสดีครับพ่อ ผม เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับ พ่อเป็นอะไรอะครับ ทำไม ดูท่าทางตกใจจังเลย พ่อครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ วันนี้คุณครูสอนผมเรื่องนี้พอดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะคะ สาระหน้าที่พลเมืองในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน นักเรียนเคยได้ยินข่าวเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยของเราบ้างไหมคะ
เคยครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย
การโกงค่านมโรงเรียนครับ
การโกงค่านมโรงเรียนค่ะมีอีกไหมคะ
เป็นการติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
การติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจหมดแค่นี้เหรอคะ
ครับ การรับเหมาก่อสร้างในหน่วยงานราชการ
การรับเหมาก่อสร้างในหน่วยงานราชการ ทีนี้คุณครูอยากจะถามว่า ถ้าเกิดว่าประเทศชาติของเรา มีการทุจริตคอร์รัปชันและก็โกงเยอะๆอย่างเงี้ย มันน่าจะส่งผลร้ายต่อประเทศไทยของเรายังไงบ้าง ใครพอจะทราบบ้างคะ
ขาดความน่าเชื่อถือจากชาวต่างชาติค่ะ
น้องแนนบอกว่าขาดความน่าเชื่อถือจากชาวต่างชาติ ใครจะมาลงทุนเขาก็ไม่อยากมาประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน มีอะไรอีกไหมคะ
สูญเสียงบประมาณค่ะ
ค่ะสูญเสียงบประมาณปีหนึ่งน่าจะหลายหมื่นหลายแสนล้านบาท เพราะการทุจริตคอร์รัปชัน น่าจะมีอีกเยอะไหมคะ มีอีกไหมลูก ขอความคิดเห็นจากนักเรียนหน่อย
ประเทศชาติไม่ได้รับการพัฒนาค่ะ
ประเทศชาติไม่ได้รับการพัฒนา นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่นักเรียนทราบผลร้ายของการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนบอกคุณครูว่าประเทศไทยของเรามีการทุจริตคอร์รัปชันส่งผลเสียต่อประเทศชาติของเรายังไงบ้าง แล้วก็มีการทุจริตอะไรบ้างในประเทศไทย ตอนนี้เราจะมาสรุปกันนะคะว่าคำว่าทุจริตคอร์รัปชันหมายถึงอะไรจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเห็นกันอยู่ ทุกๆวงการในประเทศไทยนะคะ น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าคอร์รัปชันจริงๆ แล้วคำว่าคอร์รัปชันเนี่ยเราใช้จนชินนะคะ จริงๆ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษ political ชันก็คือคนที่จะทุจริตคอร์รัปชันคือคนที่ทำงานในหน่วยงานภาครัฐนะคะ การทุจริตคอร์รัปชันหมายถึงการอาศัยตำแหน่งหน้าที่การงานเพื่ออะไรคะ เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองและ ญาติพี่น้องของตัวเอง อย่างเช่นการรับสินบนจากการรับเหมาก่อสร้าง การติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนที่พวกเราได้บอกคุณครู ก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณครูเชื่อว่าลูกๆทุกคนคงจะเข้าใจความหมายของคำว่าทุจริตคอร์รัปชันแล้ว แล้วก็ เห็นผลร้ายของการทุจริตคอร์รัปชันที่มีต่อสังคมไทย เราจะมาแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตไปพร้อมกันค่ะ 3 4 นักเรียนคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครูอยากจะให้นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เจอการทุจริตคอร์รัปชันการโกงที่ไหนเราจะต้องลุกขึ้นมา ตื่นรู้สู้โกงไปด้วยกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
แต่เขาให้พ่อด้วยเสน่หานะลูก พ่อไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขา และอีกอย่างพ่อจะได้มีเงินซื้อมอไซค์ให้ลูก ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากเราและเขาเท่านั้น เอาน่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก เงินนี้เป็นเงินผู้จัดการไม่ใช่เงินหลวงพ่อไม่ได้โกงเข้ามาหรอก
พ่อครับ เขาเอาเงินให้พ่อ เขาก็ต้องโกงค่าอุปกรณ์ของอบตสิครับพ่อ ครูผมสอนไว้ว่าการโกงอ่ะ ทำให้ประเทศชาติเสียหายนะครับ มอไซค์อ่ะผมไม่เอาก็ได้ เอาเงินไปคืนเขานะครับผมขอร้องนะครับ
และอีกอย่างพ่อจะได้มีเงินซื้อมอไซค์ให้ลูก ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากเราและเขาเท่านั้น
เจอการทุจริตคอร์รัปชันการโกงที่ไหนเราจะต้องลุกขึ้นมา ตื่นรู้สู้โกงไปด้วยกันสำหรับ
เน็ตพรุ่งนี้พ่อจะเอาเงินไปคืนเขาแล้วนะ
พ่อผมภูมิใจในตัวพ่อที่สุดเลยครับ